โอ้ที่รักช่วยใจเย็นๆก่อน อย่าใจร้อนด่วนตัดสินช่วยฟังผมอธิบายสิ่งที่คุณเห็นมันไม่ได้มีอะไร แฟนคลับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่สาวมีโมเมนต์เบาๆจากโซเชียลมาเล่าให้ฟังกันค่ะ
สาวๆโทษทีที่ง่ายเกินไป
จากกรณีที่เป๊กผลิตโชคถูกแชร์คลิปบนโซเชียลขณะอยู่ในอาการมึนๆเมาๆแล้วปีนขึ้นไปบนหน้ารถ ซึ่งไม่รู้เจ้าตัวตั้งใจหรือไม่ แต่ด้วยภาพที่ออกมาก็กลายเป็นไวรัลและกลายเป็นมีมในโลกออนไลน์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งท่ามกลางกระแสดังกล่าว แฟนๆสายอินดี้ก็ไปเจอคลิปของวง YENTED วงอินดี้ป๊อปคุณภาพ ที่เคยลงคลิปบน Facebook ของวงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ย้ำว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นคลิปที่หนุ่มเจ้านักร้องนำของวงนั่งร้องเพลงที่รักใจเย็นบนหน้ารถ inner มาเต็ม ทั้งโยก ทั้งปีน มีความทุลักทุเลเบาๆ แต่เต็มไปด้วยอารมณ์เพลงแบบสุดทาง เลยมีแฟนๆ บางคนเอามาเทียบกันแบบเอ็นดูว่าผู้มาก่อนกาล หรือบ้างก็ว่าคลิปจะหนึ่งปีแล้วกลับมา mass เฉย เอาล่ะ ใครอยากดูคลิปต้นทางของ YENTED พี่สาวแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ
โอ้ที่รักช่วยใจเย็นๆก่อน
แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย